แท้แดนสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าปิกาจูกันนะครับ นี่เป็นเจ้าไดโนเสาร์เต้น อันนี้คือคือปิกาจูเต้นนะครับ เราจะเอามาเต้นคู่กันนะครับ นี่ปิกาจู เขาจะเต้นแบบนี้แหละ อันนี้ก็ไดโนเสาร์เต้น มีเพลงด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าผึ้งทนถอย Crocodile elephant Robot dinosaur โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย